อะตัวยี่อะที่ว่า
ตัวนี้ที่ออกหอมออกโป๊บหน้าฝนนะนะ
ออกแวะแค่ฝอยอ่ะอืม เนี่ยตัวย่อยเนาะ
ไม่เกรงทั้งนั้นอ่ะที่ไข่เนี่ย
ไม่เด่งเนาะแล้วก็ไม่เลี้ยงเนาะ
ไม่เลี้ยงบักคัดตัวกูอ่ะ
สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ครัวปอเป้นะครับ อ่า ก็ได้ปิ๊กมาเถิมกันครับ วันนี้ออกก้ามา จากการที่ว่าทำงานนะครับ ออกก้ามาตอนเจ้าหกโมง พอดีป้าบอกว่ามีคุยแมงมันทำคุย อยากจะขุดก็ ก็เลยขับรถออกจากลำพูนมานะครับ แล้วก็ มาลำปางตีเถินนะครับ มาที่บ้านนาเบียนี่เนาะ ก็คือ ปะขุยแมงมัน ผมรู้ว่า จะเป็นยังหูเก่าก็ หูหูก่อน ก่อนหน้าติดติดแล้วนะครับ อี พี แล้วนะครับ วันนี้ขอเป็น อี พี สองแล้วกันเนาะ บ่รู้ว่าจะป้าก็ แต่คิดว่าน่าน่าจะป้าอยู่ พอดี อยู่ปืน เก้ามาขามครับ เดี๋ยวลองไปพอนะครับเนาะ น่าจะแถวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะ พ่อป่อเคลียร์พื้นที่ให้นะเป็น เป็น สวนว่างเปล่า ตอนนั้นไว้เลี้ยงงัวนะครับ แกเคลียร์ไว้ให้ละ มีจอมปลวกอย่างนี้เลย ครับเดี๋ยว รอป้ามานะครับนะ ป้ากำลังไปเอาอุปกรณ์อยู่ เดี๋ยวจะได้เดี๋ยวจะ ถ่ายทำงอนะครับ ติดตามกันด้วยนะครับ
ไอ้นั่นนี่เนี่ยนี่เนี่ยมานะ
ครับป้ามาละ ป้าว่าจดลัก หมายไว้ตอนนี้ อันนี้หมายไว้ไม่ได้ละ
หมายไว้ไม่ได้มันออกคอน
ไม่ใช่หมายไว้ตอนไหนละ
เวลาฝนตกอ่ะเอาอึ่งอ่ะ
อ๋อ
ส่องอึ่งกันอ่ะ
ตอนนั้นที่เปิดมาส่องอึงคือมันเป็นหน้าฝนเนาะ
งอฝนส่องอึ่ง ถ้าบอกโจทย์ไว้มันขี้ลืม
อ๋อ
ตัดไหนตัดไหน
เริ่มขุดแล้วครับ แขวนน้อยมันห่ม
โอ้บ่
ดินแข็งเหรอ
บ่แข็งก็ได้มันไม่ใช่จุบวก
อ่อนอยู่เนาะ
เออถ้าจุบวกบ่ได้แข็ง
พอมันลองอีกก็ ก็มันกินหม้อนี่ก็เมื่อกี้ก็ห่อนแรงแค่ไหน
เออมันไม่ใช่เลิกอยู่ที่ว่าวันนั้นหันมือเอี่ยเนาะเป้ที่ว่าหันแม่น่ะ
อืม อืมเมื่อกี้แล้ว
หันละ
มาเอาแต่วันนี้ไก่เว้น ตัวนิ้วแง่เลย เป็นว่ามันดิ้นไป ก็มันดิ้นผู้จัก
นี่มันหมดก้านะ
ฮะแม่นานนั้น
มันหมด นี่แม่นก็
แม่งตึกนั่นนะมันไม่ห่อนแน่
แม่นนะกะไอ้อย่างเห็นบ่ใจ
อืม ก็อยู่ใน
นี่นะ
เอามดเลยแกฮะ
เออ
มดมดอันนั้นเนี่ย
มันไม่ใช่มด เออมันไม่ตัวน้อย
มดขี้ไก่
ไล่ออกรถนี่
เออ
ดำอ่ะ
ใจ มดขี้ไก่
ดำมาใจก็เลี้ยงเอง
ใจ
พ่อยาลุกลึกกันเนาะชีเมียนี่
หามันออกอืม ใจมดขี้ไก่
ดำอ่ะ
หัวดำ
เออยารู้ๆอ่ะ
ขนาดเนาะ ขนาดตัดตัดหลักพอดีนะเนาะยังไม่บ่เจอเตี้ย
ก็ไม่รู้เลิกเก่ง
ไม่ใช่อยู่เลิกเนี่ยที่ว่าหลอดมันปล่อยเนี่ย
พี่เลิกมันก็เลิกเก่ง
นะเดี๋ยวผมเข้าไป ตัดได้ตัดได้
บกไปเยอะอ่ะ
บุกไปยังไง
เออมันกว้าง
ถอดเกียร์กัน
ได้เด้อเนาะเฟ่เนาะ
เรามันนักยังเรียกกันได้ก็แก จะได้ตัดตายบูแหละ
เป็นแถวเลยเนาะ
ได้จะได้ตัดตายบูอ่ะ
เอาเร็วมันอีท เนี่ยมันออกมาเป็นใจนี่นี่
ค่อยๆกัน ใจเย็นๆบกค่อย
อืมเพี้ยใช่ไหมเพี้ย
อืม
ถอดรองเท้ากันรองเท้าเปื้อน
เอาละ ยังจะอีกก่อน
บอกไปเลย ที่โจทย์นี่ก็เพราะ
โอ้ตกนี่
หักไม้เลย
ต้องมาขัด
เออหักค่ะ ปกที่มันไม่มีหัก น้ำพวกพวก
แต่ใส่ผมพวกเนี้ยแม่อยู่เนี่ย
พวกเยอะพงเออก็ยังแขวนน่ะจะได้ตัวไปแฮะ
นั่นอ้อมเก่านั่นมันไม่ได้
นั่นออมอยู่แต่แต่มันไม่มีเต้งไง ถ้ามันมีก็ได้ละกะ มันก็
ก้อนอีกระเทียมคูดนี่เอา
อีกเสียงพูด
แค่กระเทียมเลย ก้อนเทียมจงไปโบโบเข็ม
อีกเสีย เดียวกัน
นั่นน่ะสองพันห้าน่ะ
นี่ เนี่ยเสียงน่ะ
พอที่ดินแดงๆขนาด มันไปแนวนั้นอ่ะ
มันนอนที่เขาขุดแว่นฮะเนาะมันไม่ใช่ไปเลิกเนี่ยเนาะที่ว่าแม่มันเนี่ย
บ่เลิกที่บ่เลิกมันก็บ่เลิก
ไม่ใช่เลิก
นั่นน่ะดินแดงๆนั่นน่ะ อยู่แถวนั้นน่ะ ทางข้าวๆไอ้ถึงบ่ค่อยมีมีกิโลที่อยู่พุ่นอ่ะ ดินแดงๆพุ่นอ่ะ
แม่นี่
ก็มันตัดออกมามันจะออกรูปๆไปแล้วพอดีเลย
มันตัดมันน่ะมันติ้งปังออกโลโลโล
เนี่ยมันต้องเงียบๆกับไปช่องที่อยู่เลย
ยายดูถึงโค้งก่อน หักเลย
ตอนนี้ปะ
ฮะ มัน
ไอ้ หูมันครับ
ตอนนี้ตายละอยู่อ่ะ
เดี๋ยว
ปะสองทางแยก เลือกมาทางขวามือก่อน เดี๋ยวเจอกันครับ
เนี่ยแต่อย่างนั้นเนี่ย
พูดเลย ที่เลยโก้เนี่ย
นี่เนาะป้าเนาะ
เออน่ะไปตั้งตักนั่นน่ะตั้งนั่นน่ะตั้งนั่นน่ะ
เรื่องนี้แต่ไม่กินโตจะ แพ้ก็ดี
ขอเขาถึงโค้งที่แน่เลิกกี่ได้ฮะก็ช่วยได้เนาะ
เออ
ที่ว่า
มันคือพวกมันกินง่าย แต่ก็มันแข็งอ่ะ
โคกนี่ละแกขอนอยู่
เตียงนี้มันอ่อนเนี่ยแต่ก็มันรู้
ได้ใส่ถุงสีใช่ปะ
ไม่เจ้าหมูอ่ะแม่เห็นเลย
นั่นน่ะบกไปกว้างๆหน่อย มาได้เป็นห้อมละมันเนี่ยมันดีลงมาแล้ว
แงไม่ฝน แงก็ ฝนบางแงได้
น่ะไม่มาอะไรเนี่ย
เอาเอาไปเอาแทนมาเลย
เอาท่านมาแล้ว
แค่นี้ โทรศัพท์
แค่ดังไฟ
ท่านดอกไฟ
ท่านดังก่อน
อ่ะบกไปทางเพนก็ได้ เอาเงี้ยงไปเงี้ยงมา
นึกว่าท่านโทรศัพท์ถึงใจว่า
เออ
ท่านดังไฟก็
นั่นน่ะ มันได้ขูดกว้างหันทีหันหน่อย นี่ถึงหันเต้งนี่
เป็นไปได้รู้สึกไหมเนี่ย
ได้กินขนมหรือยัง
อืม
ฮะ โก้ กินขนมหรือยัง
อิ่มได้เดือน อิ่มก็อิ่มละ อิ่มเจ้า
เข้าใจว่าได้ยัง
อืมกกไปเลยก้นกกไว้อะ
เจ้าตัวกันมาโลโลไปที่ไหน ขี่รถไอ้โต้แม่ แม่เคยโต้กันเจ้า
ย้อน
ว่าแม่ให้ที่จอดนะฮะน่ะ
ก็มาอยู่ตรงนี้
ไม่ไหวกะ
นั่นน่ะบุกตะนันอ่ะลึกขนาด ลึกตะนันอ่ะ นั่นน่ะ เพราะว่ามันบีบลงมาแล้ว
วางไหนจะ ค่อยเต้งออกมาเข้าคุณจิ๋ว
บุกมายังบ่ นั่นน่ะ เอาเป็นองค์มงให้เลยจุ่มๆให้เลย
พูดถึงไหม
อะบุกเป็นหลุมลงเลยเออฮะน่ะอืม
ดูไปเลยนะ
มันดินแดงดึงนะ
อืมคือพวกไหนอยู่จานปูนอ่ะ จานปูนที่อยู่มันว่ามีพวก
น่ะ
อยู่จานที่แดงๆ เต้งขึ้นออกมาแล้วกะ
เออออกมานะดี
ไอ้หัวโงก
ได้เร็วดี
ไป
งกก่อน เอาเอาอยู่ที่หัวงกเก่าแล้ว
อืม
ตั้งไง
มันมันลงตั้งนี่มันเป็นบ่มีมากก็มีน้อยเนาะ
อืม
ที่ก็ไม่มีพงน้อยค่อยพงใหญ่ พงใหญ่อยู่อะไรบ่ฮู้เปลี่ยน มันแน่ใจ ถ้าไกลพงคำไปถ้าขุดไปสักนักขึ้นนักขึ้นเนี่ยนั่นนี่ใหญ่ถึงน้อยน่ะ
อืม
พงมันเป็นใหญ่ขึ้นน้อย นี่มันจะนักขึ้นนักขึ้น
ที่ธรรมดาที่เป็นหลังโพงเป็นอย่าปังออกเลยเนาะ
อืม ไม่ก็ออกหมดอะ
เออน่ายก็ออก
ฟังสุดๆก็ ฟังยันนี้จะถึง
อืม
ป้าละครับป้าละ
โมโม่มาเลย
เออเดี๋ยว
ว้าย
เดี๋ยว
อ่ะตอนเขื่อนจะสั่งแตกอยู่เยอะ
เดี๋ยว เดี๋ยวเบอร์คุณมันห่อนที่ก่อน
ป้าละครับวันนี้
นี่มันมาหันที่
ก็เก่งๆกัน
นะ เอาครีมนกเก้าก็ได้
มันผ่านเต้งก่อน
อืม
มันแหกแอลน่ะ
ไหนเต้งมันอ่ะ
โนโน
มีอีกแล้วบู๊เลย
อ่ะแล้วบอก
หาละมันอยู่บนหน่อย
อืม
ต้องไปถ่ายทีต้องนั่งทีถ่าย
พอเต้งก่อน ตอนนี้วันอาทิตย์มันเป็นแหวนแทนจะคูแทงกัน
อยู่แต่อยู่
อีกที่จ้า
น้อยเดียวบ่ได้ บน
มันต้องเอาแหกกันออกแล้วเอาเอาครีมตัด
มีดไหมเออบกลงเออ
ลงมันมาถมบ่ถ้าหมกลงถมไหม
บกลงก็ได้
ถมไหมบ่ถมหน่อย
นี่ครับปลาละ
โอ้ถม
มาได้แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวห่อนที่ที่มันได้ก็ได้
มาหันเต้งเดี๋ยวไป
แหว่ามันเบียดไม่ใช่มันคุกแบบพ่อขี้งอแล้วห้องนี่ไง
ตอนนี้ปลาหางแล้วครับ
เบียดนะ
ห่อนนี่ก็ได้
เบียดแต่ว่าไงพ่อเนี่ย
ไม่ แม่งเนี่ยเนาะว่าแม่ง
เป็นเดียดวะแม่
พอมันถึงงอกก็งอกแล้วมันโขกเอาแล้วงอแล้วมั้ง
แต่แม่งกองแม่ง
อันที่ขาวๆฮันนี่หางมันนะครับ ไข่ทั้งนั้นนะบ่ มันก็ปะ
เออนั่นนะใครกับเงียบอยู่ติดกันนะนะ
ไข่กับเงียบ เดี๋ยวจะเปิดทางให้มันให้ก่อน
เอาเอออย่าเปิด
ตอนนี้กำลังเคลียร์พื้นที่ครับ
เอาตัวนี้เอาออกกันเนาะ แล้วก็เอาเอาแจนรองรับมันหน่อย
แจนครับ
อันนี้มันตึกอยู่
เขี่ยใส่ขี้ใส่เนี่ย
นี่มันใช่นะ
แบบ
ดีมแล้วนะ
ดีนวะ
ใช่บรรทัด
อยากพูดได้ไหม
เนี่ย เนี่ย แจนใส่บ่ได้
บอกพูดแล้วเราจะอ่านตัว
นะ
เสาะข้างเอออย่างน่ะเออเอออย่างน่ะ
ถ้าสอบมันถ้ากลัวเสียดายมันนะมัน
เอาออกมาตรงทางเลย
อืม
มันจะเอาออกได้ยังไงห่างที่จะตากกัน
ข้างนี้กำนะ อืม
ได้ละวันนี้ได้ละได้หารละเลโก้ เลโก้บอกสิบปีก็ต้องได้
อันนั้นอันนั้นอันนั้น ก็มันย่อยเต้ก็
ไม่ย่อยนะเต้งหน่อยไป
อืม
อืม
ฮัลโหล
เขาบ่เอาด้วยมันเป็นดินแล้วมั้ง ที่การเป็นแรงเนาะ
ฮัลโหล
เนาะ
จังหวัดอื่นนี่เป็นใหญ่ขนาดนะ
เพราะว่าบ้านเฮามันอย่างน้อย เนี่ยก็บคูดเตียงน้องเฮาก็ยัง
มีมันก็ที่ใหญ่มันก็มีหิว่าแหละ
เนาะ
อืม แต่ฤดูมันแบบ
อืม
นี่เอ็งจะวิ่งกับไอ้นั่นก่อน
เนี่ย
นะ
เอาดู
เนี่ยธรรมดามันจะต้องย่อยขนาด
เต็งหน่อยอยู่มันไม่ใหญ่เตี้ย
อืม
ไม่ใช่มังอีเตี้ยเนี่ย
แต่ว่า
มันน้อย
อืม
อันนี้อ่ะอันนี้เป็นตะกรุบตะเขียด
อืมเดี๋ยวเอาเตอะเอาเตอะเอาเหรอเปิดละ
อืมก็จำเป็นนะ
ดีกว่าบุย
พูดที่แล้ว
ฟังมาได้
อืม
ขุดแล้วนี่ปล่อยมาได้ต้องเอา
เฮ้ยคุณนี่เลยจะห้างกับมดจะมาโค่นอย่างมันกันหมด อืม
โอ้เนาะเสียดายเนาะ
อืมมันแค่เสียดายมันละมาหูมัน
แล้วก็พงใหญ่ก่อน
<laughs> มันยังไม่ถึงเวลาแต่เนาะ
ถึงเวลามันเตี้ย
มันใหญ่เต้นะพวกนี้น่ะเชื่อเลย
ที่เขาคูดกันก็
พง
เออ
ตีมากแค่นี้กะ
ปูนคนก็จะใหญ่อ่ะ
ลินหกเดือนหก
แต่ มากเขีย
เดือนหก
อืม
ออก
ก็คูตึงดีนไม่ได้จู
พงนี้ไปย้ายพงน้อยมัน
เอาไปตึงดีนมันละกะ
ก็ตึงดินก็อย่าไปใส่น้ำอยู่
เออ บอกถึงดินเอาดิน่ะ
นี่แหละเอาไป
อืม อย่าไปใส่น้ำอยู่ อันนี้ไปแตวแตวคอมยี่ไปให้เนาะ
แล้วความเป็นห่านเลยนี่แก
อืม นี่เงียบมัน
หมดแล้วนี่
หมด
พอไอ้ทางบนนู้น ที่มัน
อาจจะโค้ลงนั้นก็ได้เต็มอ่ะ
ลากออกมา ใช่ถ้ามีมันมีละที่ย่อยนะ
มันมีละที่ใหญ่อ่ะมันเยอะ
อืม ถ้าปุ๊บมันก็ปุ๊บตั้งแต่นอกคน
มันเยอะน้อยแต่แต่ปืนเออตังหีมเออเอออีถูกอยู่ที่ว่าตังหีมนี่นะ
อือหือ
อีถูกอยู่
ปุ๊บนักแล้วอ่ะ
เนี่ยอืม
มันนี่มัน มันตึงไม่
อืม
แสดงว่ามันมันจะต้อง
ย่อย
มันบ่เต็งใหญ่เตี่ยทั้งแรกกว่านี้
แลกกว่านี้
นี่ตังลุงบุญ
อืม
กะ
ค่อยม้อยอยู่
ตัวยี่เอียที่ว่า
ตัวนี้ที่ออกพร้อมออกปุ๊บหน้าฝนนะน่ะ
ออกแวะแค่ไฟอ่ะอืม เนี่ยตัวย่อยเนาะ
เมฆแรงทั้งนั้นอ่ะที่ไข่เนี่ย
ไม่เด่งเนาะแล้วก็ไม่เลี้ยงเนาะ
ไม่เลี้ยงบักคัดตัวกูอ่ะ
อันนี้มันนักเนี่ย
ตัวปูนตักอ่ะ
ข้าวเจ้าก็เป็นอันนี้ข้าวเจ้าใช่ปะ
เออนั่นน่ะที่เขาว่าเขาเจ้าเขานึ่งอ่ะ
อืม ข้าวเจ้านั่นน่ะข้าวเจ้ากับแม่ตัวเมียอืมอ่อนจ้ะไอ้อีนี่ขุดง่ายอยู่
มันตัวผู้ตัวแม่น่ะอืม
เพราะว่าปูนมันเป็นจุปวกแข็ง ตุ่งอ่ะ
วันนี้ได้น้อยนะป้าเนาะ
อืม
ได้น้อยเดียวได้นะ
<coughs> ไม่เดี๋ยวแก บ่มีเต้งให้กำแล้วอ่ะ อี มี หน่อแนมใส่ไว้นี่ นี่จะได้แตะเย็บตันแก
อันนี้คือได้นี่มันเนาะ
เย็บบอนเนี่ยเย็บ
ได้ไข่น้อยมันได้ด้วย
ไข่น้อย ไข่ไข่แม่มันนะ
คือ บางพื้นที่มันยังบ่ถึงเวลาที่
มาถึงเวลา
ที่มันจะเป็นอย่างก็ไข่ใหญ่เนาะ
ที่จะ ไข่ใหญ่อ่ะ อันนี้มันไข่น้อยอยู่
มันยังบ่เต่งเตี่ย
ไข่น้อย
อืมนี่ถือว่าไข่น้อยเพราะเขาเหมือนก็ว่าเขาเอาก่อน
คุยไปเออ
มันต้องรอแหมสักประมาณครึ่งเดือนมันก็
ฟังเอา อืมกูเนาะ
แหมครึ่งเดือน
เดียน มันปีนี้ไอ้อย่างมันก็บ่ค่อยเต่งมดแดงก็บ่ค่อยเต่ง
ถ้าแหมสักครึ่งเดือนนี่อาจจะ
อืมมันจะเต่ง
นี่อยู่
นี่ยังบ่มีย่อยเลยอ่ะ เดี๋ยวถ้าล้างน้ำก็มันจะหั่นซัด
เนี่ยครับมัน มันเป็นแกนนี่อยู่
กินน้อย
มันยังบัดมันยังบัดใหญ่แต่แต่
เดี๋ยวถ้าล้างน้ำแล้วก็ จะหั่นซัดหน่อย
ที่จริงมันมีอยู่ ตะกี้ที่คุดนี่สองเนาะ
อืม
มันแยกไปสองสองตีนะ
แยกไปสองทาง
สองทาง แต่พอดีคุดหลุมนี่ไปเอ่อคุดคุดทางนี่ไปคือมัน
พุดทางแล้ว
มันยังบ่ใหญ่เดียว
อ่า
มันยังบ่ถึงเวลาที่จะต้องเอาเดียว
นี่นี่นี่มันเป็น
แหมทางหนึ่งก็เลยบ่อนี่สักกัน
มันเป็นเม็ดมันจะขู่นี่แต่
อืม
ที่เป็นจะเม็ดใหญ่กว่านี้เจ็ดมากเลยเนี่ยคือว่ามัน
ก็ ที่จริงถ้าเรารอแหมกึ่งเดือนนี่อาจจะได้เยอะนะเนี่ย
เออได้ใหญ่นะไอ้ติงใหญ่ มันติงน้อยนี่
แต่พอดีนี่มัน เนี่ยยังว่านะมันน้อยลำเต่าเม็ดทรายอ่ะ
มันไม่ใส่
มันก็เลยหลอดไปไง ก็เลย
อันนั้นมาถึงรอด นี่นะ
ครับ
อันนี้ที่จะบรอดที่หาจะตักเนี่ย
ครับ
เนี่ย
อันนี้เพิ่งก็ล้างน้ำเอาขี้ตะกรวดอย่างออก เอาเม็ดทรายอย่างออก เหลือกับไข่มัน
จะไข่
บางที่มันใหญ่แล้วนะ
อืมในพื้นที่มันใหญ่แล้ว
แต่บ้านเฮานี่ยังแต่
ที่เขาเอามาจากตลาดอีกหน่อยละ
ก็เลยเอาดินถมไว้ก่อนแหมสักครึ่งเดือน
<laughs>
แหมครึ่งเดือนนี้อาจจะมี อี พี สาม อันนี้ อี พี สองอยู่
ที่แรกบ่ได้วะ
อี พี แรกมาได้เพราะว่าเขาเนี่ยไปอาทิตย์หนึ่งนะ
มันมีแต่พงเก่า
เอออาจจะเป็น
มันไปเจอมัน
อาจจะเป็นมันกำลังจะไข่อยู่ก็ได้
เราจะไข่ก็ได้เนาะอืม
<laughs> เออ เพราะว่าเขาเนี่ยขนาดนี้เขาผ่านมาหนึ่งอาทิตย์มันยังกำลังนี่อยู่
มูอีเนาะ
กำลังน้อยอยู่
เนี่ย จอนจอน นี่อย่าล้างเอา ล้างเอาไข่น้อยมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม นี่นี่ไข่น้อยมา
อืมนั่นนี่ไข่น้อยมัน
อันนี้ไข่น้อย
ไข่น้อยที
เป็นเรียก่ว่าเย็บ เย็บมัน
ตั้ง ตั้งพื้นที่นี่ขอห้องว่าแยบ
เย็บมัน
แยบมัน
แล้วก็เหมาะเนาะข่าวดี
อืมแต่มันจริงๆมันได้เยอะนะเนี่ยถ้ามันรอใหญ่หน่อยนะ
ใหญ่นี่เจ็บนัก
แต่พอดีเหมือนกับว่าเขาเอาก่อน
เอาก่อน
ยังไปถึงเวลายังไปถึงเวลาของเพิ่นเถอะ
ถึงเวลามันเตี้ย เนี่ยเนี่ย น้ำจุกใส่มันลงอ่ะ ถ้าหาไปลงน้ำเขาก็งินเอากำ ใส่มันอยู่ ก้นหม้อ นี่ <laughs>
ถือว่าเยอะอยู่นะ
อ่า
แต่มันเม็ดน้อย
เม็ดน้อย
ยังไม่ถึงเวลาเด้อ
นี่
อันนี้ก็คือใหญ่มาหน่อย
อันนี้เม็ดอ่าอันนี้เม็ดอันนี้เม็ดใหญ่ที่เขากินอ่ะ
ถ้าแห่ประมาณ ประมาณครึ่งเดือนนี้น่าจะพอดีเลยนะ
อันนี้อันนี้เริ่มใหญ่แล้วนะนี่เม็ดนี้ใหญ่แล้วเนาะ
ป้าลองตักมาละ เม็ดนั่นน่ะ ครับ
เม็ดนั้นใหญ่ละ
อื ม
ยังใหญ่กว่านี้นะไม่ใช่มองอี
มันจะคล้ายๆ เองอะมด
ไม่จะคุ
มดแดงมดส้มก็
ไม่ มันมันไม่ใช่ ถ้าเวลามันเต้งใหญ่น่ะเอาลอยน้ำมาถึงหูยมันน่าม่วนเลย <laughs> จีจีจีอันนี้โอ้บ่มี อันนี้เลย
ถ้าจีนเราไปอย่างกินได้ผัง
ก็ได้เอาไปดองเยอะกะ
ตั้งเพศมันจะไปดองแหละ
เอาไปดองเอาอุ่นน้ำเกลี่ย เอาน้ำตั้งไฟให้มันเดือดท่านเอาเกลี่ยเข้าใส่ แล้วมันเย็นแล้วเอามาลงเนี่ย เนี่ย ใส่น้ำร้อนมาได้นะ ไม่ได้เลยเน่าเลย กินบะลำถ้าใส่น้ำร้อนน่ะ
น้องแมวละ
อืมอันนั้นแม่มันน่ะ ไม่ค่อยมัน
นี่แม่มัน ชุดมาตัวเดียวเนาะ
มันถึงจะมีเตี้ย
แต่มันก็กินได้เนาะมันก็แม่มันเนี่ย
กินได้บ่ถ้าก็เป็นบ่กินที่เหี้ย จะอย่าเอาหรอ
แต่บางพื้นที่มันกินเพิ่นกินกันนะ
เป็นกินกันอีนะ
คือเวลามันมาตอมไฟแล้ว
เวลามาต้มไฟอ่ะ
เออเขาก็เก็บกันเอาไปทอด
เก็บกันเนี่ย ไปทอดล้ำกันเลย
ครับ
เขาเอาตำน้ำพริกแก๊สหมอย ตำน้ำพริกน่ะ
ครับ
ใส่ตำน้ำพริกเลย ขนาดอย่างสีดำที่นี่
นอกจากดองนี่แยะเนี่ยอย่างนี้ครับ
ดองแล้วก็กินได้
ไม่ใช่ไอ้นอกจากเมนูที่ว่าเนี่ยดองเนี่ย เอาไปมกอย่างไรก็
มาได้
มกมาได้นะ
ดองอย่างเดียว
ดองได้อย่างเดียว
อืมอย่างเดียว
อ๋อ
เอาเก่งนี่ได้อยู่ เก่งมดแดงนี่นะ
อ๋อแกงยังมดแดงเนาะ
อืมใส่หอมป้อมไปหอมฮะ เหมาะ
ถ้าดองนี่ใช้เวลากี่วัน
ก็ คืนหนึ่งไม่เจ้าก็กินได้ล่ะ ฮะ
อ๋อคืนเดียวนะ
เอาบ่ต้องให้มันส้มอ่ะ ถ้ามันส้มก็ยังบ่เดี๋ยวนี้ค่อยควบมัน ที่เขาเขาขูดนี่นะเขาดองนะ
ครับ
มันจะส้ม บางคนไม่ใช่ชอบส้มเนาะ ดองแล้วไม่เจ้ามันกินได้เลย
อ๋อนึกว่าดอง
ไปเจ้
ใช้เวลาหลายวัน
ย ไม่ไรวัน
ที่จริงถ้าไข่น้อยนี่มัน สักกึ่งเดือนนี่งามขนาดนี้
อันนี้นะ
ถือว่าได้
อืม
เป็นโลเหมือนกันนะเนาะถ้ามันใหญ่เนาะ
อืม มันใหญ่น่ะ มันใหญ่แล้วมันเหนียวแล้วเนี่ย มันเป็นเต้งหิเต ไข่ใหญ่นี่โอ้ยเขาตักทีละจอนจอนนี่แหละ เวลาตักเอาน่ะ
ครับ
เอาลอยน้ำเอาขี้โคออก ยี่นี่เจ็บบ่มีอีกแล้วกันถ้าเวลามันเต้งแล้ว <laughs> ฮะ
ได้น้อยเดียว
น้อยเดียว
ถือว่า พอได้อยู่พอได้ดองเนาะ
<laughs> ได้ดอง
พอได้ พอได้ดองครับสักขาบหนึ่ง
อยากชิมไหม
<laughs> ถือว่าถือว่าเปิดประเดิมของฤดูกาลเนาะ
<laughs> อยากชิมไหม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะลองชิมสักคำครับบ่เคยกินสักเดือ โอเคนะครับ
มันมีละมันมีเตี้ย
ครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็ น่าจะไว้แต่อีก่อนนะครับ พอดีมันได้น้อยเกิน เดี๋ยวถ้า น่าจะรอประมาณ กึ่งเดือนเนาะของที่ว่า
อยู่อย่างดีนั่นน่ะ
ที่ที่หมายไว้เนาะในหมู่บ้านเมืองเถินนี่นะ ในนาเบี้ยนะที่หมายไว้หลายขุมอยู่เหมือนกันครับ เดี๋ยว ป้าว่าเดี๋ยวรอสักหนึ่งเดือนเดี๋ยวมาขุดใหม่ อันที่หมายไว้ เดี๋ยวนี้จะได้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ เดี๋ยวขอลาก่อนครับสวัสดีครับ